คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่สองร้อยสิบหก หยางหยาน หลังจากนั้น มู่เฉินเคลื่อนไหวอย่างเด็ดเดี่ยว ยิงดัชนีแห่งการทำลายล้างเก็บเกี่ยวชีวิตหนึ่งในนักรบนั้น เขาคิดจะปล่อยให้อีกฝ่ายเหลือคนหนึ่ง เพื่อจะได้สอบถามให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ นักรบที่เหลือเห็นว่ามู่เฉินใช้วิธีการบางอย่างที่ไม่รู้จัก สามารถสังหารเพื่อนได้เสี้ยววินาที เขาตื่นตระหนกมาก รีบวิ่งหนีไปทันที มู่เฉินเปิดใช้งานกระพริบ เคลื่อนย้ายร่างของเขาไปปรากฏตัวต่อหน้านักรบนั้น ผี นักรบตกใจอุทานเสียงดัง ลั่นกระสุนใส่ทันที กระสุนพุ่งลงมากระทบโล่แห่งความมืดบนร่างของมู่เฉิน ทำให้เกิดระลอกคลื่นบนพื้นผิวของโล่ กระสุนแต่ละนัดดูเหมือนจะสูญเสียพลังโจมตี ตกลงบนพื้นทีละลูกเหมือนเม็ดฝน หัวกระสุนตกกระจายเต็มพื้น มู่เฉินไม่ได้ใช้ทักษะของเขา กลัวว่าหากไม่ระวัง เขาจะเผลอฆ่าฝ่ายตรงข้าม เขาเปิดกระเป๋าเป้สะพายหลัง หยิบค้อนมือเดียวระดับสำริดออกมาขว้างเข้าใส่นักรบนั้น ผู้ก่อการร้ายตอบสนองโดยสัญชาตญาณ ยกปืนไรเฟิลจู่โจมขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อต่อต้าน อาวุธจากโลกรุ่งอรุณทำลายปืนไรเฟิลจู่โจมในมือผู้ก่อการร้ายได้อย่างง่ายดาย ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวไรเฟิลจู่โจมก็หักครึ่ง ชิ้นส่วนปืนและหัวกระสุนกระจัดกระจายเต็มพื้น นักรบผงะไปครู่หนึ่ง จากนั้นเอื้อมมือไปแตะปืนพกที่เอวของเขาทันที เขายังคงไม่ยอมแพ้ คิดกล้าที่จะต่อต้าน มู่เฉินเหวี่ยงค้อนออกไปอีกครั้งโดยไม่รีรอ กระแทกใส่แขนขวาที่กำลังจะชักปืนของผู้ก่อการร้ายโดยตรง สีหน้าของนักรบบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด กระดูกแขนของเขาแหลกละเอียด ความเจ็บปวดนี้ทำให้เขาร้องตะโกนออกมา มู่เฉินกล่าวกระซิบ หุบปาก ไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าคุณ นอกจากเผชิญหน้ากับคำขู่ฆ่า นักรบนั้นต้องทนความเจ็บปวดอย่างรุนแรง กัดฟันปิดปากแน่น มู่เฉินกล่าวว่า ฉันถามคำถาม คุณตอบคำถาม ให้ความร่วมมืออย่างเชื่อฟัง คุณยังมีโอกาสรอดชีวิต มิฉะนั้น แม้ว่าเขาจะไม่พูดต่อ แต่น้ำเสียงของมู่เฉินแสดงออกถึงคำขู่ที่จริงจัง บนใบหน้านักรบนั้นแสดงออกถึงการต่อต้าน มู่เฉินก็รู้สึกถึงกลิ่นอายที่ผิดปกติ แต่เขายังคงสงบนิ่ง สวมใส่โล่แห่งความมืดป้องกันอีกหลายชั้นบนร่างของเขา นักรบผู้นั้นต้องทนความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากแขนที่หัก พูดช้าๆว่า คุณอยากรู้อะไร ในความมืด มู่เฉินสามารถมองเห็นได้อย่างคลุมเครือว่ามือซ้ายของนักรบนั้นเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ไปวางไว้บนระเบิดที่เอวของตนเอง หลังจากนั้น โดยไม่ลังเล เขาถอดสลักระเบิดออกทันที ไปลงนรกซะ นักรบคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว มู่เฉินยืนจ้องมองดูเขาอย่างสงบนิ่ง พูดว่า งี่เง่า ระเบิดมือทำให้เกิดแรงระเบิดรุนแรง ร่างของนักรบไม่มีเหลือเศษซาก แต่มู่เฉินไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย ความเสียหายที่เกิดจากแรงระเบิดไม่อาจทำลายโล่ของมู่เฉินได้แม้แต่ชั้นเดียว มู่เฉินเห็นการเคลื่อนไหวของนักรบนั้น เขาไม่คิดจะป้องกันคนผู้หนึ่งที่มีความคิดอยากจะตาย แม้แต่ความตายเขายังไม่กลัว คงยากที่จะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์จากเขา นอกจากนี้ เวลาเหลือน้อยลงทุกที ไม่มีเวลาให้เสียเปล่า เสียงปืนชั้นบนดังขึ้นเรื่อยๆ เยียนอยู่อี้ควรอยู่ชั้นบน ถึงเวลาที่เขาต้องรีบแล้ว มู่เฉินรีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนโดยไม่ลังเล อาจเป็นเพราะเสียงระเบิดที่ดังขึ้นได้ยินไปถึงด้านบนทำให้นักรบหลายคนลงมาจากชั้นบน เมื่อเห็นมู่เฉินพวกเขาไม่สอบถามสักคำ ยกปืนขึ้นยิงมาทันที กระสุนพุ่งเข้าใส่โล่อย่างถี่ยิบ แต่ก็ไม่อาจก่อความระคายเคือง แม้แต่ชั้นเดียวของโล่ก็ไม่สะเทือน มู่เฉินยกมือขึ้นยิงดัชนีแห่งการทำลายล้างออกไปหลายครั้ง ฆ่าพวกเขาทั้งหมด เขารีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนโดยไม่หยุด บนชั้นสองมีศพจำนวนมากขึ้น รวมทั้งนักรบที่มีอุปกรณ์ครบเหมือนที่เขาเห็น และผู้คุ้มกันมืออาชีพในชุดสูทสีดำ ผู้ที่อยู่ในชุดสูทสีดำควรเป็นผู้คุ้มกันของเยียนยูอี้ที่มู่เฉินเคยเห็นมาก่อน จากสภาพที่เห็น เยียนยูอี้ต้องอยู่ชั้นบนอย่างแน่นอน ที่ชั้นบนสุดมีการระดมยิงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงคอนกรีตยิงเข้าใส่กัน เมื่อพิจารณาจากจำนวนคนที่เหลืออยู่ เห็นได้ว่าเยียนยูอี้และพวกกำลังเสียเปรียบ ในขณะนี้มีเพียงเธอและผู้ใต้บังคับบัญชาอีกสองคนเท่านั้น คนที่เหลือเสียชีวิตทั้งหมด และฝ่ายตรงข้ามคือนักรบที่ยังเหลืออยู่เก้าคน มีกระสุนครบมือมากเพียงพอสังหารเธอได้หากต้องการ ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาที่หยิ่งยโสในวัย ยี่สิบสามสิบ และมีผมสีขาวเป็นประกาย เขาถือปืนไรเฟิลจู่โจมและยิงใส่บังเกอร์ที่เยียนยูอี้ซ่อนตัวอยู่อย่างต่อเนื่อง ขณะยิง ปากของเขาตะโกนอย่างเมามัน เยียนยูอี้ ฉันแนะนำให้คุณยอมจำนน ผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณเหลือเพียงแค่นี้ น้องสาวที่ดีของคุณยังคงติดอยู่ทางตอนใต้ของเมืองไม่สามารถกลับมาได้ ไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณได้อีกแล้ว ถ้าคุณยอมให้จับแต่โดยดี ฉันยังไว้ชีวิตคุณได้ แน่นอนว่าฉันและพี่น้องต้องสนุกกับคุณ ฮ่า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  ชายผมขาวหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาก็หัวเราะขึ้นพร้อมเพรียงกัน เยียนยูอี้ถือปืนในมือทั้งสองข้าง หลังพิงกำแพงคอนกรีตที่เย็นเยียบ ใช้โอกาสนี้พักผ่อนและฟื้นฟูพลังของเธอ ลูกน้องของเธอทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ อาการบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส คนหนึ่งขยับแทบไม่ได้ และอีกคนหนึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากความตาย แม้แต่เธอก็ไม่เว้น ถูกยิงที่ขาเรียวสวยของเธอ เลือดไหลซึมย้อมถุงน่องสีดำจนแดงฉาน อาการบาดเจ็บไม่ร้ายแรงมากนัก แต่ก็ถือว่าไม่เบา ทั้งยังไม่มีหนทางหลบหนี ในขณะนี้ เยียนอยู่อี้ได้ก้าวเข้าสู่สถานการณ์ที่สิ้นหวัง คนของเธอทั้งหมดตายและบาดเจ็บ กระสุนก็ใกล้จะหมด ผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งพูดกับเยียนอยู่อี้ พี่สาวเยียน เราคุ้มกันให้คุณ คุณหนีไป ใช่ พี่สาวเยียน คุณหนีไปก่อน ผู้ใต้บังคับบัญชาอีกคนก็พูดเช่นเดียวกัน เยียนอยู่อี้ยิ้มอย่างอ้างว้าง จะให้เธอหนี เธอจะหนีไปไหนได้ นี่คือชั้นสี่ ด้วยทักษะของเธอ หากกระโดดลงมาจากที่นี่ แม้ว่าเธอจะไม่ตาย แต่ตอนนี้เธอบาดเจ็บที่ขา กระโดดลงไปต้องบาดเจ็บหนักกว่านี้แน่นอน ชายผมขาวผู้นั้นก็อยู่ในองค์กรเดียวกับเธอ ทักษะของเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเธอ คืนนี้เธอหมดสิ้นหนทางแล้วหรือ โธ่ เธอถอนหายใจยาว ความเศร้าปรากฏขึ้นในใจของเยียนยูอี้ เธอไม่กลัวความตาย แต่เธอไม่เต็มใจ เธอจะตายโดยยังไม่ได้ลิ้มรสมู่เฉินได้อย่างไร เรื่องนี้เธอไม่เต็มใจจริงๆ เยียนยูอี้พึมพำกับตัวเอง ในเวลานี้ ชายผมขาวก็หยุดยิงเช่นกัน เยียนยูอี้ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพง ไม่ออกมาเป็นเวลานาน ถ้าเขายังคงยิงต่อไป มันจะเสียกระสุนเปล่า ชายผมขาวพูดต่อ เยียนยูอี้ เราเป็นคนรู้จักเก่าก่อน ทำไมจะต้องทำให้เรื่องราวใหญ่โต มอบกิลที่คุณก่อตั้งให้ฉันอย่างเชื่อฟัง บางทีเมื่อฉันเบื่อที่จะเล่นกับคุณ คุณยังพอมีทางออกอยู่ เยียนยูอี้ยิ้มพูดว่า หยางหยาน ฉันจำได้ว่าคุณไม่ใช่ชายคนโปรดของผู้อาวุโสสามหรือ คุณเริ่มสนใจผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายผมขาวดูเหมือนจะถูกสะกิดถูกเกลียดย้อน ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ พูดอย่างโมโหว่านางสารเลว เมื่อฉันจับคุณได้ ฉันจะขายคุณให้ซ่องโสเภณีในยุโรปตะวันออกแน่นอน ฮ่าฮ่า นี่ก็ไม่เลว ฉันสามารถทำงานร่วมกับแม่ของคุณได้ เยียนยูอี้พูดด้วยลิ้นที่เต็มไปด้วยหนามพิษ นางผู้หญิงชั่วช้า หยางหยานถมน้ำลายลงบนพื้น จากนั้นเขาก็พูดกับลูกน้องที่อยู่ข้างหลังเขา ไปเถอะ กระสุนของนางนั่นใกล้จะหมดแล้ว พวกคุณไปจับเธอ จำไว้ห้ามให้เธอตาย รับทราบ กลุ่มนักรบทั้งหมดรับคำโดยพร้อมเพรียง พวกเขายกปืนขึ้น เคลื่อนเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวัง